รุ่นพี่ที่คอยรับส่งเราอะ เขาบอกว่า ถ้าเราเรียนจบ เขาจะพาที่บ้านมาคุยเรื่องเรียนต่อที่อเมริกาด้วยกัน นี่ก็เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วที่เราจะจบ
นี่ก็หลายเดือนแล้ว พี่เขาเป็นยังไงบ้างล่ะ
พูดได้แค่นี้เองเหรอ คิดไม่รู้สึกอะไรหน่อยเหรอ
ก็นี่ไง คือประเด็นสำคัญ เขาคือคนที่มีน เลือกที่จะเดินไปด้วยนะ
มีนถามหน่อยเหอะ ที่ผ่านมา เราเคยคบกันในสถานะอะไรอะ คิมเคยรู้สึกอะไรกับเราบ้างไหมอะ คิมไม่เบื่อบ้างเหรอที่ต้องอยู่คนเดียวอะ
มีนก็รู้ ว่าเราไม่ชอบฝืนความรู้สึกตัวเอง เพื่อคนอื่น เรายังไม่พร้อมดูแลใคร มีน เดี๋ยว ตามใจเลย มิน มิน
เราวิ่งตามนายมาตลอด ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงทุกวันนี้ แต่นายก็ไม่เคยเปิดใจเลยอะ นายมันก็แค่คนไม่รู้จักความรัก นายไม่เชื่อด้วยซ้ำ ว่ามันมีอยู่จริง
ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้จักความรัก หรือไม่เชื่อในความรัก ผมแค่ไม่เปิดประตูบานหน้า เพื่อกักไม่ให้ความทรงจำดีๆจากใครบางคน โบยบินออกไปได้ มันก็แค่นั้น
ใครอ่ะ
คือ เรา ไม่ได้ยินอะไรนะพอดีไปซื้อน้ำมา มันจะกลับละ ไปก่อนนะ
เดี๋ยว
ซวยละไอ้ซัน กำลังโกรธอยู่แน่ๆเลย
นายไม่เอาของไปด้วยหรือไง
อ๋อ ลืมเลย รีบไปหน่อย แปลกคุณฮะแทนที่จะโกรธ ผีดิบจริงๆ
นายพูดอะไรอ่ะ
เปล่า เสื้อนายเปียกอยู่อะ เสื้อคลุมนายก็เปียก แล้วนี่ นายจะกลับยังไงเนี่ย มาเดี๋ยวฉันช่วย
ไม่ต้อง เป็นเรื่องของฉัน เฮ้ยนาย นาย นี่ เอาเสื้อฉันคืนมาได้ละ มันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น
นั่นไง แป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้ง นายก็เอาไปใส่ต่อได้ คนหล่อๆเท่ๆแบบนายเนี่ยใส่เสื้อผ้าเปียกๆคนอื่นเขาจะมองยังไง
มันเรื่องของฉัน ฉันจัดการตัวเองได้
นี่ บางทีคนเราเนี่ยก็ไม่ต้องมีฟอร์มตลอดเวลาก็ได้นะ สภาพนายก็ยังเปียกอยู่ ยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างก็ได้ นี่เห็นว่าเป็นเพื่อนในคณะหรอกนะเลยอยากช่วยเนี่ย อ๋อ หรือถ้านายใจดีนะจะช่วยแนะนำเราเรื่องออดิชั่นเข้าวงก็ได้นะ ฉันก็แค่หวังดีอะ
ไม่จำเป็น
นายจะรีบไปไหน มันคงไม่ทำให้นาฬิกาชีวิตนายช้าลงหรอกมั้ง รอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งแล้ว
ถอยไป ก็บอกแล้วไง จะยุ่งทำไมอ่ะ
คนก็แค่หวังดีอยากจะช่วย ทำดีไม่ได้ดีก็มีจริงด้วย แบบนี้ก็มีด้วย ซวยรับวันเกิดแท้ๆไอ้ซัน คนอะไรอยู่ใกล้และเย็นชื่นเหมือนไม่มีวิญญาณ สมกับชื่อผีดิบจริงๆเลย